รายงานฉบับสมบูรณ์โครงการวิจัยประเมินผลการจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น รายงานฉบับสมบูรณ์เรื่องการวิจัยประเมินผลการจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นเล่มนี้ นำเสนอผลการประเมินความพึงพอใจ และผลการศึกษาปัญหาอุปสรรคและประสิทธิภาพ ที่เกิดจากการดำเนินการจัดการเลือกตั้ง ของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละรูปแบบ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้อง และการบริหารจัดการเลือกตั้ง เพื่อพัฒนาระบบ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยดำเนินการประเมินผลการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นครั้งแรก ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา และได้ดำเนินการประเมินผลในสี่ด้าน คือ ประเมินความพึงพอใจของประชาชน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มีต่อการเลือกตั้งท้องถิ่น ประเมินผลการจัดการเลือกตั้งที่อยู่ในการควบคุมกำกับของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประเมินผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัด